ตัวตนเกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายแต่เพียงฉาบฉวยผิวเผินไม่เกิดฉันทะที่จะระดมพลังจิตให้มุ่งไปในทางใช้ความคิดแสวงปัญญาพูดง่ายๆว่าไม่เกิดสมาธิตรงข้ามถ้ารักษาระเบียบวินัยดีมีศีลแล้วก็เกิดการ ง่ายที่จะผูกจิตให้มุ่งเน้น มุ่งแน่วแน่อยู่กับคุณธรรมความดีงามเช่นให้ยึดมั่นในอุดมคติให้มีสติรู้จักยั้งคิดและมีความเพียรพยายามแน่วแน่ในจุดหมายเป็นต้นซึ่งเป็นเรื่องของสมาธิทั้งสิ้นในเวลาเดียวกันเมื่อผูกจิตให้คุ้นและแน่วแน่อยู่กับความดีเช่นให้ยึดมั่นในอุดมคติได้แล้วก็จะช่วยให้ความมีระเบียบวินัยแน่นแฟ้นมั่นคงขึ้นด้วย สมาธิจึงกลับเป็นปัจจัยอุดหนุนแก่ศีลต่อหนึ่ง ตัวอย่างแสดงความสัมพันธ์ระหว่างศีลสมาธิและปัญญาที่หยาบๆง่ายๆกว่าข้างต้นก็คือเช่นบุคคลหนึ่งไปลักทรัพย์ของอีกบุคคลหนึ่งมา แล้วเข้าไปนั่งฟังการสนทนาในสมาคมแห่งใดแห่งหนึ่ง บุคคลผู้นั้นจะไม่สงบไม่มีสมาธิจิตใจจะกระสับกระส่ายฟุ้งไม่แน่วแน่รับฟังอะไรไม่ชัดไม่มีความเข้าใจและปัญ